โดยก่อนการฝึกซ้อมจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าความพร้อมของสนามฮังเดสเตเดียมเนี่ยไม่ไหวจริงๆครับดูครับ ตัวของอาจารย์มาซาทาดะอิชิอิรวมไปถึงทีมงานสตาฟโค้ชเนี่ยต้องมีการไปช่วยยกประตูเข้ามาสู่สนามครับเราต้องการชนะให้ได้มากที่สุดเพื่อจะเป็นแชมป์นอกจากนั้นผมหวังที่จะให้ทีมของเราเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเพื่ออนาคตสุดเนี่ยยืนยันนะครับว่า BG ปทุมปล่อยตัวให้กับเมืองทองยูไนเต็ดเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตสถานการณ์ของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเรากันหน่อยครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คืออาจารย์มาซาทาดะอิชิอิครับกับการฝึกซ้อมมื้อสุดท้ายครับก่อนที่ทีมชาติไทยของเราจะลงสนามเจอกับติมอร์เลสเตในวันที่ 8 ธันวาคมครับ โดยสนามที่ซ้อมแบบ official ก็คือฮังเดสเตเดียมนะครับในประเทศเวียดนาม รายงานน่าสนใจครับเพราะว่าต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ของทีมชาติไทยเราตอนนี้ครับนักเตะที่เดินทางไปณปัจจุบันเนี่ย ต่างอยู่ในสภาพร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์ด้วยกันนะครับ โดยก่อนการฝึกซ้อมจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าความพร้อมของสนามฮังเดสเตเดียมเนี่ยไม่ไหวจริงๆครับดูครับ ตัวของอาจารย์มาซาทาดะอิชิอิรวมไปถึงทีมงานสตาฟโค้ชเนี่ยต้องมีการไปช่วยยกประตูเข้ามาสู่สนามครับ เรียกว่าพอติมอร์เลสเตเช่าเสร็จแล้วนี่ทางฝั่งของเวียดนามก็ปล่อยฟรีสไตล์เลยนะครับกว่าที่ไทยจะได้ฝึกซ้อมก็กินเวลาอยู่พอประมาณครับสุดท้ายก็มารวมตัวฝึกซ้อมกันได้สำเร็จนะครับซึ่งต้องบอกครับว่าเกมนี้น่าสนใจเพราะว่าตัวของอาจารย์มาซาทาดะอิชิกุนซือทีมชาติไทยของเราก็บอกว่าเราเนี่ยได้มีการเตรียมทีมมาเป็นอย่างดีแม้นักเตะอาจจะยังมาไม่ครบแต่เรามั่นใจว่าทุกคนพร้อมที่จะเล่นเกมนี้ต้องขอบคุณทางสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามด้วยที่ให้การแข่งขันไทยระหว่างตีมอร์จัดขึ้นที่นี่ เราอาจจะเจออุปสรรคพอสมควรแต่เรารู้มาก่อนที่จะเริ่มทัวร์นาเมนต์นี้ทำให้ได้มีการเตรียมพร้อมกันมาตั้งแต่เดือนกันยายนแล้วเพื่อให้ทีมพร้อมที่จะลงเล่นในรายการสุดยอดระดับอาเซียนแบบนี้จึงทำให้อุปสรรคต่างๆไม่ค่อยกระทบมากเกินไปกุนซือชาวญี่ปุ่นครับยังบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้มองว่าผู้เล่นลูกครึ่งจะมีผลกับแท็กติกเพราะว่าเรามีนักเตะลูกครึ่งและนักเตะหน้าใหม่หลายคนซึ่งผมมองเพียงว่าจะทำอย่างไรให้ทุกคนเข้าใจวิธีการเล่นของทีมชาติให้ได้มากที่สุดหลังจากที่เราตกรอบฟุตบอลโลกทำให้ต้องค้นหานักเตะหน้าใหม่เพิ่มขึ้นเพื่อมาเริ่มต้นเรียนรู้ระบบของทีมชาติไทยซึ่งผมหวังว่ารายการอาเซียนคัพจะทำให้นักเตะหน้าใหม่ได้เรียนรู้แท็กติกและต่อยอดไปในรายการหน้า แต่ละประเทศนะครับที่อิชิพูดถึงนะครับนั่นคือการพูดถึงมุมมองนะครับในแต่ละชาติอาเซียนเป็นยังไงเนี่ย อิชิก็บอกว่าแต่ละประเทศเนี่ยมีการเตรียมทีมที่แตกต่างกัน อย่างประเทศไทยเนี่ยอาจจะมีรายการแข่งขันภายในประเทศอยู่ทำให้เราไม่สามารถเลือกนักเตะทั้งหมดที่ต้องการได้ เพราะหลายคนเนี่ยอาจต้องเล่นให้กับต้นสังกัด หรือแม้กระทั่งอินโดนีเซียที่ลีกในประเทศไม่ได้หยุดเหมือนกันทำให้ต้องใช้นักเตะU23 มาเล่น ซึ่งทุกทีมจะเล่นกันอย่างเต็มที่แน่นอน อิชิพูดได้ดีนะครับกับพอยต์นี้เขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยเป็นแชมป์มาก่อนหน้านี้ทำให้มีการคาดหวังที่จะรักษาแชมป์ให้ได้ ผมมองว่ารายการนี้เราต้องการชนะให้ได้มากที่สุดเพื่อจะเป็นแชมป์นอกจากนั้นผมหวังที่จะให้ทีมของเราเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเพื่ออนาคตนะครับ นอกจากนี้เนี่ยในงานแถลงข่าวนะครับยังมีพรรษาเหมวิบูลย์ร่วมเข้างานด้วยนะครับกองหลังทีมชาติไทยบอกว่าช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ผู้เล่นมาครบ แต่ตอนนี้เริ่มที่จะมีผู้เล่นตามเข้ามาสมทบเยอะพอสมควรแล้ว ซึ่งน้องๆในทีมรู้แทคติกของโค้ชอิชิอยู่แล้วทำให้อาจจะไม่ต้องปรับตัวอะไรมาก เพียงแค่มาปรับความเข้าใจเข้าหากันให้ลงตัวมากขึ้น เชื่อว่าทุกคนจะพร้อมสำหรับเกมติมอร์เลสเตนั่นเองนะครับ โดยก่อนที่เกมระหว่างทีมชาติไทยจะลงสนามเจอกับติมอร์เลสเตนะครับ ล่าสุดสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าเนี่ยได้ส่งหนังสือยืนยันว่าการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพ 2024 ระหว่างวันที่ 8 ธันวาคมถึง 5 มกราคม จะเป็นการแข่งขัน FIFA International A-Match และมีการนับคะแนน FIFA Ranking ในระดับ tier 1สำหรับ FIFA International A-Match มาจากแนวคิดที่ FIFA ต้องการจัดระเบียบสร้างมาตรฐานให้การคำนวณคะแนนอันดับโลกหรือ Ranking มีความน่าเชื่อถือและแม่นยำมากขึ้น ซึ่งเกมที่ได้รับพิจารณาว่าเป็น A-Match มีหลายรูปแบบคือเกมทัวร์นาเมนต์ใหญ่อย่างเป็นทางการ เช่นฟุตบอลโลก ศึกคอนเฟเดเรชั่นคัพ ฟุตบอลยูโร และฟุตบอลเอเชียนคัพ ไม่ว่าจะเป็นรอบคัดเลือกหรือรอบสุดท้าย ถือว่าเป็น A-Match ทั้งหมด ขณะเดียวกันฟุตบอลทัวร์นาเมนต์พิเศษเกมอุ่นเครื่องหรือแมตช์กระชับมิตรก็สามารถเป็นเกม A-Match ได้เช่นกัน แต่มีเงื่อนไขอย่างแรกคือต้องเจอกันระหว่างทีมชุดใหญ่พบกับทีมชาติชุดใหญ่เท่านั้น นอกจากเรื่องของผู้เล่นที่ต้องเป็นทีมชาติชุดใหญ่แล้ว เจ้าหน้าที่ผู้ตัดสินของเกม A-Match ต้องเป็นผู้ตัดสินระดับฟีฟ่ารวมไปถึงผู้ช่วยผู้ตัดสินไลน์แมนก็ต้องเป็นฟีฟ่าด้วยเช่นกัน ทั้งนี้ครับเกม A-Match แต่ละนัดต้องเว้นระยะทิ้งช่วงห่างกันไม่น้อยกว่า 48 ชั่วโมง และต้องส่งรายงานแมตช์การแข่งขัน รวมถึงรายชื่อผู้เล่นไปยังสำนักงานเลขาธิการฟีฟ่าและ AFC อีกด้วยสำหรับการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพจัดมาทั้งหมด 14 ครั้ง ทีมที่ได้แชมป์มากที่สุดคือทีมชาติไทย 7 ครั้ง ตามมาด้วยสิงคโปร์ 4 ครั้ง เวียดนาม 2 ครั้ง และมาเลเซีย 1 ครั้งนั่นเองนะครับ เรียกว่าน่าจับตามองสุดๆสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเรานะ ซึ่งต้องยอมรับแหละว่าเกมแรกอาจจะมีความกดดัน แต่ก็ไม่น่าจะยากสักเท่าไหร่สำหรับทีมของเรานั่นเองนะครับ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ต่อเนื่องกันที่ทีมชาติไทยอีกหนึ่งรุ่นครับคุณผู้ชมนั่นก็คือทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีที่ลงฝึกซ้อมต่อเนื่องในแคมป์แรกเพื่อเตรียมตัวสำหรับการลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี รอบสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบียระหว่างวันที่ 3 ถึง 20 เมษายนนะครับ การฝึกซ้อมครั้งนี้ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง โดยเน้นไปที่การลงเทคนิคเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเกมอุ่นเครื่อง โดยมีนาวาอากาศเอกปิยพงษ์ผิวอ่อน สภากรรมการและโฆษกสมาคม รวมถึงคุณอนุรุตนาคาสายผู้จัดการทีมร่วมชมการฝึกซ้อม หลังการซ้อมครับ เดชาธรกินเดชกองหน้าจากโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาที่ติดทีมชาติชุดนี้เป็นครั้งแรกกล่าวว่าการฝึกซ้อมที่ผ่านมาเพื่อนก็ซ้อมกันได้ดีและพยายามทำเต็มที่ และทำตามแผนที่โค้ชวางเอาไว้กับแท็กติกที่ทีมชาติไทย ก็เป็นเกมครั้งแรกก็มีความตื่นเต้นหน่อยก็พยายามทำให้เต็มที่ ในการซ้อมที่ผ่านมาสตาฟโค้ชพยายามสอนเรื่องการคิดให้เร็วคิดก่อน รวมถึงการจบสกอร์และการออกบอลให้ไวสำหรับผมเองก็คาดหวังจะได้มีชื่อติดทีมชุดนี้ไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียในรายการชิงแชมป์เอเชีย จากการซ้อมที่ผ่านมาผมเห็นว่ามีจุดที่ตัวเองต้องปรับตัวหลายจังหวะ รวมถึงการเล่นกับเพื่อนก็มีจังหวะแตกต่างจากสโมสร ในเรื่องของความกดดันและพี่ๆในทีมชาติหลายคนก็มีฝีเท้าและเทคนิคความสามารถที่ดีสำหรับทีมชาติไทย U17 แคมป์แรกจะเก็บตัวไปจนถึงวันที่ 8 ธันวาคมนะครับ และจะมีการอุ่นเครื่องเพื่อทดสอบทีมเป็นจำนวน 1 เกมนั่นเองนะ เรียกว่าชุด U17 ปีก็มีการเตรียมทีมที่น่าสนใจนะ มีแบบแผนแล้วก็มีแนวทางที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมสถานการณ์ฟุตบอลในลีกอาชีพของไทยโดยเฉพาะสถานการณ์ไทยลีกก็น่าจับตามองไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะข่าวที่มีการยืนยันการันตีแล้วก็คือเรื่องราวของกองหน้าทีมชาติไทยในชุดอาเซียนคัพของเราอย่างพาทริก กูตาฟสันครับ ล่าสุดเนี่ยยืนยันนะครับว่า BG ปทุมปล่อยตัวให้กับเมืองทองยูไนเต็ดยืมตัวจนจบเลกที่ 2 แล้วนะครับ เรียกว่าอันเนี้ยน่าสนใจ เพราะว่าตัวของพาทริก กูตาฟสันเนี่ยกลายเป็นนักเตะรายที่ 4 ของ BG นะครับที่ส่งให้กิเลนผยองเนี่ยยืมใช้งานในฤดูกาลนี้ก่อนหน้านี้ก็มีกิติพงษ์ภูแถวเชือกจักรพันธ์ไพสุวรรณเดนิสบุชยานะครับแล้วก็ล่าสุดก็คือพาทริก กูตาฟสันประเด็นสำคัญไม่ได้อยู่ที่การปล่อยตัวครับประเด็นสำคัญที่แฟนบอลให้ความสนใจก็คือ ครั้งนี้อาจจะมีการแลกเปลี่ยนนักเตะกันก็ได้ จะเป็นใครครับในตำแหน่งเดียวกันหรือเปล่าในแดนหน้าที่กำลังฟอร์มฮอตอยู่ หรือแม้กระทั่งนะครับนักกีฬากองกลางที่อาจจะกลับมาจากญี่ปุ่นหรือไม่ก็ต้องมาติดตามกันแบบยาวๆครับแต่ข่าวที่น่าจะเป็นข่าวใหญ่พอสมควรก็คือข่าวลือแบบสุดๆกับกรณีของโจนาธานเข็มดีครับตอนแรกเนี่ยมีข่าวว่าจะย้ายไป BG ปทุมเนาะแต่ก็มีรายงานว่ายังไม่สามารถตกลงในเรื่องของค่าเหนื่อยกันได้แล้วก็ล้มดิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับแต่ว่ามีอัปเดตออกมาสำหรับโจนาธานว่าตอนนี้เนี่ยเอเย่นของโจนาธานกำลังทำงานเรียกว่าสะเทือนไปถึงเจลีกเลยทีเดียวโดยมีรายงานว่าณตอนนี้เนี่ยทีมในศึกเจลีกกำลังพิจารณาดึงเจ้าตัวไปร่วมทีมอยู่แต่ตอนนี้ยังดีลไม่จบเท่ากับว่าสรุปตรงนี้ก่อนยังไม่ย้ายนะครับโจนาธานยังอยู่กับราชบุรีแต่สุดท้ายอนาคตของนักเตะรายนี้จะเป็นอย่างไรก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ